สวัสดีค่ะ วันนี้พรรณภาขาเลาะนะคะ พาทุกท่านมาที่ตลาด ต้นไม้ปทุมธานีอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมนะคะว่าข้างในจะมีอะไร ไม้อะไรสวยๆให้ชมบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เจอบอลอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวเราพาเดินนะคะ บรรยากาศตลาดก็จะประมาณนี้ค่ะ อยู่สองฝั่งถนนนะคะ ก็จะมีร้านขายอุปกรณ์นะคะ กระถุงกระถาง แล้วก็มีร้านที่ขายดินนะคะ โซนข้างหน้าหน้าตลาดนะคะ ก็จะมีขายต้นไม้เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะให้ชมเนาะบรรยากาศตลาด ร้านเพลงพันไม้นะคะ ฝั่งโน้นเนาะ อันนี้เป็นโกเมนนะคะ กระถางเล็กๆอย่างนี้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็จะเป็นเสน่ห์จันแดง ไซส์เล็กอย่างนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่แน่ใจเนาะ น่าจะเป็นเสน่ห์จันเขียวไหม <laughs> ค่ะ
ไม่แน่ใจอะเนี่ยอันอันนี้เขียว อันนี้จะเป็นเขียวโบราณ
อ๋อ อ๋อ อันนี้เป็นเสน่ห์จันเขียวโบราณใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างนี้ขายกระถางเท่าไหร่คะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบ อืม ก็จะมีเสน่ห์จันทร์นะคะ จันแดงส่วนมากจะเป็นจันแดงนะคะ โกเมนอย่างนี้จะขายง่าย อ๋อ อืม อืม สวัสดีค่ะ เนี่ย อันนี้คือ สวยนะเนี่ย ปีกกินนารีเขาสวยขึ้นอืม
ค่ะ นี่ปีเจเนอรีกับกุมภกันค่ะ อันนี้คือกุมภกัน
อันนี้เป็นกุมภกันอ๋อค่ะ
นี่ ตัวนี้ กุมภกันก็จะมีหูใต้ก่อน
อืม อย่างนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ขายอยู่ต้นละห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาทนะคะ มีสี่ใบเนาะ แต่เขาต้นโตแล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอลบ้านๆเยอะ เป็นบอลบ้านๆ ยังไม่มีอะไรตัวใหม่ๆเข้ามาแนะนำ
ยังค่ะ
เดี๋ยวให้ชมนะคะ จริงๆบอลก็มีอยู่นะคะเนี่ย ก็คือท่านไหนที่ยังไม่มีเนาะ ก็เป็นตัวบ้านๆเนี่ยก็มีหลายตัวอยู่เหมือนกันค่ะ มาเดินนี้ก็คือไม่ผิดหวัง มีประกาย อันนี้ประกายดาวใช่ไหมคะ กระถางนี้เท่าไหร่คะ
หมื่นหก
หนึ่งหมื่นหกพันนะคะ ประกายดาว ให้ชมนะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน โอ้ สวยเชียว สายบอล จอมทัพ มีจอมทัพนะคะเนี่ย แล้วก็มีมงกุฎเพชรนะคะ มีหงสุวรรณ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ละแม่กุสุมา อ๋อ มีหลาย มีเยอะ อันนี้ชื่ออะไรเหรอคะ อย่างเงี้ย
อันนั้นเขาเรียกผักเป็ดอะ ต้นละยี่สิบบาท
ต้นละยี่สิบบาท อุ้ยทำไมน่ารักจัง
อยู่แดดได้ อันนี้ไม้แดด
อืมเขาจะกัดสีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะถ้าอยู่แดดจะเป็นสีแบบเนี้ย
อ๋อ สวยเชียวเนี่ย น่าไปจัด
เป็นไม้คลุมดินได้นะ
ค่ะ น่าไปจัดสวนหย่อม
อืม
หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
จากสวนหย่อมแล้วก็เอาหินขาวๆโรยสวย
อ๋อ ค่ะ สวยดีน่ารักอ่ะ เพชรพันล้านนะคะเนี่ย โอ้ กัดสีสวยแล้ว มีประมาณสี่ใบ แต่ว่าใบอื่นยังไม่ค่อยกัดเนาะ มีกัดใบนี้ใบเดียว
ค่ะเพิ่งจะเริ่ม
สวยเชียว
หลอดใหม่กำลังจะแทงอันนี้อันนี้สองพันค่ะ
เท่าไหร่คะ กระถางนี้ สองพันบาทนะคะ อืม มีบับเบิ้ล จอมทัพอย่างเงี้ยขายเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
ห้าร้อยค่ะ
กระถางละห้าร้อยนะคะ จอมทัพ
ค่ะมีมีสามต้นจอมทัพมีสาม
เนี่ย อ๋อ นี่ก็ห้าร้อย อันนี้ก็ห้าร้อยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวนะคะต้นนี้
อุ้ย เราเจอนี้สวยจัง แต่ว่าป้ายชื่อลบนะคะ สวยเชียว อันนี้เสน่ห์จันทร์
จันนาค่ะ
จันนาคเหรอคะ
จันนา
อ๋อ มัน
บางส่วนก็ไปอยู่นู่นด้วย
อ๋อค่ะ ไม้ต้นใหญ่ๆหายหมดเลย
ใช่
เออ ไปหมดแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ สวยเชียวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ชมเนาะ ต้นใหญ่มากเลย อืม อันนี้เพชรพันล้าน สวยๆ นะคะ อันนี้เป็นโกเมนหมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะโกเมนสองต้นโกเมน
อ๋อ ต้นใหญ่ก็เป็นโกเมนแล้วก็อย่างเงี้ยโกเมน
ใช่
ถ้าโกเมนอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
ที่จัน
โกเมนเงี้ย
สี่ร้อยห้าสิบค่ะต้นเล็ก
สี่ร้อยห้าสิบ ต้นใหญ่แล้วเหมือนกัน
จันทอง
อ๋อ อันนี้จันอะไรนะคะ
จันทองค่ะ
จันทองนะคะ มีสองต้นหรือเปล่าคะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะมีสองต้นค่ะ
แล้วขายเท่าไหร่คะจันทอง
หกร้อยค่ะ
หกร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น
อันนี้จะเป็นจันแดงจันแดงมีสองต้นเออจันดำค่ะ
จันดำนะคะอันนี้เป็นจันดำนะคะ
จันดำค่ะ
แล้วจันดำล่ะคะ
จันแดงข้างบน เท่ากันค่ะเจ็ดร้อย
ราคา เจ็ดร้อยนะคะ แล้วก็จะมีจันแดง อ๋อ มีเสน่ห์จันหลายต้นเลยนะคะ ที่ร้านเนี่ย มีไซส์เล็กด้วยนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ เสน่ห์จัน แต่ว่าวันนี้ไม่เจอจันขาวนะคะ เนาะ
ไม่ไปแล้วค่ะจันค่ะ
ไปแล้ว <laughs> อ๋อ
จับจันขายดีช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ อนุญาตนะคะ อันนี้พายชุมพล ของลุงอะ ลุงขายเท่าไหร่คะพายชุมพลเนี่ย
ไม่รู้ราคาต้องคุณป้าเขานู่นอ่าคุณป้าออกมาเร็ว
มีบอล อ๋อนางไหมนะคะนางไหมสองพัน สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>
พักนี้เงียบ
พักนี้เงียบใช่ไหมคะอ๋อกระแสก็มีลงมาบ้างอาจจะ อาจจะ เก็บตังกลับไปเที่ยวปีใหม่นะคะ <laughs> คนซื้อบอลก็เก็บตังไปเที่ยวปีใหม่ <laughs> ค่ะ
น่าจะอย่างนั้น
ของร้านของป้าเนี่ยคือบอลเยอะมากนะคะก็จะมีต่อบอลบ้านๆบอลอะไรหลายตัวเลยแล้วที่กุมภกันป้าขายไปหมดหรือยังคะ
ยังอยู่หน่อยนะคะ
<laughs> กุมภกัน มีหลายต้นเลยนะคะเนี่ย
ค่ะกระถางหนึ่งบางทีสองต้นอะไร
อ๋อ
แล้วงามเขา
แล้วราคาตอนนี้ ถ้าอย่างนี้เท่าไหร่คะราคา
อย่างนั้นเท่าไหร่แปดร้อยหกร้อยต้นใหญ่ก็แปดร้อยค่ะ
อืม ราคาอยู่หกร้อยนะคะต้นใหญ่ก็แปดร้อยต้นใหญ่นี่คือเขาใหญ่แล้วนะคะคือสูงมากเลยนะคะเกินฟุตแล้วนะคะก็คือต้นใหญ่เนี่ยเกินฟุตแล้วทุกต้นนะจะเป็นแบบว่าสูงเกินฟุตหมดแล้วนะคะเนี่ย ราคาหกร้อยแปดร้อยนะคะเนี่ย วันนี้ก็แอบมาส่องดูนะคะว่าคุณป้ามีไม้อะไรใหม่ๆให้ชมบ้างนะคะ
เอามัด
พายชุมพลกระถางนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ก็จะมีไม้อย่างอื่นนะคะเนี่ยเนาะ สามร้อยห้าสิบค่ะสุขสมใจปองสามร้อยห้าสิบบาท
อันนี้มรดกโลก
เชิญค่ะ เราเจอมรดกโลกนะคะมรดกโลกนี้เท่าไหร่คะคุณป้า พันสอง หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะมีสามใบนะคะเนี่ยมรดกโลก
โทษนะคะ
<laughs> แล้วก็จะมีไก่สุดสงวนนะคะเนี่ยกันขาวอย่างเงี้ยเท่าไหร่คะป้า
แปด
หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ อันนี้มีสองกระถางด้วยแล้วไซส์เล็กอย่างนี้ล่ะคะเนี่ย
ได้เล็กนั่นแปดร้อย
แปดร้อยบาทนะคะอันนี้เป็นจันเขียวไหมคะ
แต่อาจจะไม่เขียว
เป็นเสน่ห์จันเขียวแล้วอย่างจันเขียวนี้เท่าไหร่คะ
เขียวสองร้อย
สองร้อยบาทนะคะเสน่ห์จันเขียวนะคะ อ่าที่ร้านของป้าก็จะมีจันเขียวแล้วก็จันขาว
จันแดง
อันนี้ อันนี้เป็นโกเมนนะคะ
จันแดงอันนี้ก็มีจันแดงอันนี้จันแดงนั่นจันแดง
อันนี้นะคะจันอะไรคะ
อันนี้จันแดงค่ะ
จันแดงนะคะ
อันนี้จันแดงอันนั้นแดงโกเมน
อันนี้ อันนี้แดงโกเมนนะคะแล้วอย่างโกเมนป้าขายเท่าไหร่คะตอนนี้
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบราคาไม่แพงนะคะต้นใหญ่มากเลยสองร้อยห้าสิบ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นอะไรนะคะป้า
ห่อเงินห่อทอง
ห่อเงินนะคะ ฝากร้านคุณป้าวิไลด้วยนะคะ อยู่ตลาดปทุมธานีนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจบอนสีก็แวะเข้ามาชมได้นะคะ
ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนใบเดียวพี่อันนี้
อ๋อ ตั้งแต่ใบเดียว
ใช่ประมาณ ห้า ห้าเดือนสี่ห้าเดือนครับกว่าเขาจะขึ้นมาขนาดนี้
อ๋อ
สิบใบใช่
แล้วต้นนี้อยู่ราคาเท่าไหร่ล่ะคะ
อ่าถ้าเปิดอยู่หน้าร้านอยู่แปดพันครับผม
ราคาอยู่ที่แปดพันนะคะ
ใช่ครับมีสิบใบครับผมถ้า
มีสิบใบ อันนี้ใบล่าสุดเขา
สามารถ ใช่ครับถ้าตัดแบ่งขายได้พี่ใบ ใบละแปดร้อยครับผม
อ๋อ
ใช่เพราะว่าตอนนี้มันพี่ครับ ราคาเพราะว่ามันมันมันต้องบอกก่อนว่ากว่าผมจะเลี้ยงขึ้นพี่มันใช้เวลานาน
อืมแต่ใบนี้เขาสวยมากเลย
ใช่ครับลายลายลายเขามันเด่นใช่ครับ
ใบนี้สวย
ตกลงอะไรเนี่ย
ดูก่อนได้ครับ
ชื่ออะไรพี่
อีพีด่างขาวครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นด่างอันนี้ผมเปิดอยู่หกร้อยห้าสิบปีอันนี้
ไม่ของเรามันไม่ใช่อีกทีหรอก
หกร้อยห้าสิบ อันนี้ก็เป็นอีพีเหรอคะ
ใช่ อีพีครับผมถ้าเนี่ยพี่กว่ากว่าเขาจะขึ้นมาขนาดเนี้ย
กว่าเขาจะแปลงร่าง
ใช่ครับถ้าสังเกตเลยว่าถ้าถ้าเขาจะเริ่มฉีกครับพี่ใบใบเขาจะต้องมีจุดครับ
อ๋อ อ๋อ
มีจุดจุดมาเหมือน น่าจะประมาณ
แสดงว่าเราเลี้ยงอีกนานเลยสิเนี่ย
เลี้ยงเลี้ยงต้อง นานพี่นานครับ
แต่ยังยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยอ่ะ ที่เลี้ยงอะค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ ของผมก็จะมีทั้งเหลืองเหลืองก็มีของผมเนี่ยใบหน้าผมเริ่มมาใหญ่แล้วครับพี่เหลืองครับใช่แล้วครับผมจะมีต้นเล็กกับต้นใหญ่ครับ
อืม อันนี้เหลืองใช่ไหมคะ อ๋อ
ใช่
ถ้าเหลืองนี้แพงกว่าไหมคะ หรือว่ายังไง มาเท่ากัน
เท่ากันพี่ถ้าจะขายฟอร์มเนี้ยผมขายผมขายอยู่ที่พันหนึ่ง
อ๋อ หนึ่งพันบาท ก็คือเขายังไม่ได้แปลงร่างอะไรก็คืออันเนี้ย
ใช่ครับ ทั้งฟอร์มเลยใช่ครับ แต่ใบผมต้องบอกก่อนเลยมีข้อเสียที่ว่าบางทีมันเราโดนแดดจัดแล้วก็ช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาพี่มันมันแห้งมากใช่
อืม ปลายปลายจะแห้งใช่ไหมคะ
ใช่ปลายปลายแห้งแต่คือเราผมก็พยายามจะ
ค่ะ อ๋อ
ทำใหม่อยู่ครับกำลังตัดคอครับผม นี่ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็สวย
สวยจัง
ลายลายเข้ามาแบบว่าชัดเจนพี่เนี่ยลายมาสวยมาก
ลายเหมือนหินอ่อนหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ครับใช่ลายเหมือนหินอ่อนนะครับพี่ลายเขาอย่างนี้เลยแต่ว่าเป็นด่างเหลือง
ค่ะ อ๋อ เป็นด่างเหลือง
ใช่ครับเนี่ยผมก็เลยอุตส่าห์ขึ้น
อันนี้คือด่างเหลือง
ใช่ครับเนี่ยยิ่งฟอร์มเนี่ยสวยมากอันนี้มาชัดเจนหมดเลยครับ
ค่ะ แล้วอย่างเงี้ย ฟอร์มอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะคะ
แนนด่างเหลืองกี่บาทเหรอลูก สองห้าพี่
อ๋อ สองร้อยห้าสิบอ๋อ
ใช่แนะนำถ้าถ้าถ้าสนใจผมว่าอันเนี้ยสวยแต่อีกแค่สักไม่ถึงเดือนพี่ไปเปลี่ยนกระถางฮะแล้วก็เอาหลักเกาะเลย แป๊บเดียวขึ้นใหญ่มานี้เลยครับพี่
อืม อ๋อ
ผมให้แค่แป๊บเดียวใช่ใช่ อันนี้สวยครับ
เราเลี้ยงไม่เห็นสวยแบบนี้เลยนะ
ใช่นี่ผมเลี้ยงว่าผมจะหล่อนะมันเพราะว่าหนึ่งเลยมันมันมันค่อนข้างที่ว่า
ค่ะ อ๋อหล่อน้ำใช่ไหมคะ
เพราะว่าบางทีช่วงเนี้ยพี่มันแห้งเลยแล้วพวกตระกูลพวกนี้ครับ ฟิโลทั้งหลายเนี่ยเนี่ยเขาเขาชอบน้ำ
อ๋อ
ผม อันนี้ ตอนเนี้ยพี่ราคาก็สวยนะก็
อืมอันนี้คือ
ผมเปิดหน้าร้านอยู่สี่พันครับ
อย่างนี้มันมีด่างขาวด่างเหลืองไหมคะ
ผสมพี่อันนี้อันนี้เป็นเสน่ห์ครับครับ
ผสม
นี่ครับ อันนี้เป็นเสน่ห์เขาเลยครับมีทั้งด่างเหลืองเนี่ยฮะ จะมีด่างเหลืองอย่างต้นเนี้ยผมลุ้นเป็นด่างชมพูถ้าด่างถ้าด่างชมพูมาราคาดีเลยนะเพราะว่าก้านผมมาชมพูแล้วใช่
อืม อ๋อเดี๋ยวนะคะ ก้านชมพูแล้ว
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็ต้องลุ้นเอาว่าถ้าเขาจะเป็นยังไงต่อไปครับแต่เนี้ยคือเหลืองมาชัดเจนพี่อันเนี้ย
อืม เหลืองมาชัดเจนแล้ว
อันนี้ก็จะออกขาวออกขาวขุ่นนะฮะมันก็จะอยู่ที่เรา
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าหลอดนี้สำคัญที่สุดเลยโอ้โห
ลุ้นลุ้นพี่ลุ้นอยู่ครับอันนี้ใช่ใช่ครับก็
ลุ้นใช่ไหมคะ
ผมต้องไปเปลี่ยนอ่ากระถางพี่ถ้าเปลี่ยนก็น่าจะฟอร์มก็น่าจะขึ้นใหญ่อีกครับ
อ๋อ
เห็นได้ครับ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยราคาตอนนี้ถ้าสมมุติเนี่ย
ผมเปิดอยู่สี่พันพี่
สี่พันบาทนะคะ
ใช่ครับอยู่
อืม
หน้าร้านคือผมบอกก่อนเลยสี่พันแต่ว่าขึ้นมา หกใบกันหนึ่งหลอดครับผม
อืมค่ะ
หกใบหนึ่งหลอดใช่ อย่าง เบอร์มาร์กก็มีพวก พวกเบิร์นมาร์คครับผมก็จะมีด่างชัดเจนคือนี้อันนี้เป็นด่างเหลืองครับผม
ค่ะ
มาสวยเลยอันนี้
อ๋อสวย
คือเราขายยกฟอร์มเราไม่ได้
ค่ะ อ๋อแล้วถ้าฟอร์มนี้ราคาอยู่เท่าไหร่คะ
ผมเปิดอยู่พันสองพี่อย่างนี้
พันสองอ๋อ
ใช่ครับ
ราคาไม่ไม่แรง
ไม่แรงไม่แรงเพราะตอนนี้รู้สึกว่าราคาตกดูแต่เราก็ขายขายขายแบบราคานี้มาตลอดพี่ไม่ได้ขายแบบพุ่งตามกระแส
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
เอาเอาตามราคาที่ผมคิดว่าผมไหวครับผม
ค่ะ ก็สนใจก็ต้องมาที่ตลาดปทุมนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอำเภอเมืองปทุมไหมคะ
อยู่เมืองพี่อยู่เมืองตำบลบางเดื่อครับผม
อำเภอเมืองปทุมนะคะ อ๋อ
ร้านร้านอยู่ในอา ปั๊มปตทเนาะ
ค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ก็พามาชมไม้สวยๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรา สำหรับคลิปนี้เราต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ว่าพรรณภาขาเลาะจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ตลาดไหนบ้างค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ